ผมปะทะกับ จอมลักไก่นะ อืมจอมลักไก่ เราเป็นจอมอะไรเดียว จอมลักไก่ จอมลักเป็ด อืม อืม ตีด้วยม้าเทียมบ้างนะ ตีด้วยม้าขวามากนะเราลองเปลี่ยนแต้มบ้างเดี๋ยวจะเบื่อกันซะก่อน โอเค ปูสามเบี้ยเป็นไงล่ะปูเข้าไป ชื่อเราก็ยั่วนะชื่อขอหนักๆนะสารเบี้ยนะครับ ปึ๊บเลยนะสารนะโอ้โหเป็นไงเบี้ยเราสวยงามนะ ตามนี้อย่างปึ๊บเบี้ยมาขุนหลบลอยเบี้ย อืม หลบทีแล้วกันเบี้ยมาจะยันไว้ คือว่าถ้าเกิดเขาลอยมันมันอาจจะไม่ค่อยดีไงพอกินกินแล้วเดี๋ยวเบี้ยสูงได้ครับฉะนั้นเนี่ยเรายันไว้ทีนี้ก็จะเป็นเรื่องดี เขาระเบิดเขาไม่ได้นะเรากินเมื่อกี้เบี้ยตัวนี้จะขาด กิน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  โอเคเม็ดขึ้นไป ผมว่ากินอ่ะ what ตอนนี้เขาต้องดิ้นรนไงเพราะว่าส่งเขาเป็นรอง ยังจะลอยไปแล้วโคนผมขาดด้านหลัง อือฮึ โอเคขึ้นขุนสบายๆชิวๆอือ เฮ้ย เหลือเชื่อแต้มนี้ไม่ได้คาดไม่ได้คาดคำนวณ ผูไว้ก่อนผูไว้ก่อน เพราะว่าเบี้ยขาดโคนขาด เมื่อกี้กินไปโดนเรือกินโคนเนี่ยเรือโคนเรือผูไว้ก่อน โอเคต่อไปเหรอ ชึบ สวยงามตามท้องเรื่อง โคนไหลอะเบี้ยอะไรโคนไหลเบี้ยไงโคนไหลโอ้ย เพราะว่าเบี้ยหงายตัวนี้มันไม่มีค่านะ มันติดเบี้ยตัวนี้ไงจะเข้าไงอ่ะท่านก็ท่านก็ต้องเสีย เห็นไหมแต่ของผมนี่ไหลเข้าไปรึบเลยเนี่ยไหล เข้าไปดังสายน้ำหลาก นะต้องลงไป defense นะไปกันไง ม้าจับเนี่ยจะกินสองเรือปูเรือจับโคนไล่ม้ากินเม็ดโคนไล่เรือกินเรือเซตผม ดีเปล่าวะ <laughs> ดีเปล่าวะ ดีหรือเปล่านะ ถ้าม้าไปเรือจับอืม อืมตอบยากไปดีกว่า อาจจะค่อยลอยเข้าไปก็ได้แล้วค่อยกินสองทีหลัง ถ้าถ้ามาจับนะ โอ้โห เป๊ะจริงๆอ่ะ อย่างกับ แม่หมอกิน กิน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 แบบ นี่กินออก มันก็เท่ากับว่าเมื่อกี้ผมเส้นเบี้ยโตใช่ไหมแต่ผมได้เม็ดเนี่ย แต่ผมก็เสียม้าเบ็ดเสร็จแล้วผมมีอะไรเม็ดสู้เม็ดแต่แต่ผมมองว่าเม็ดตัวนี้ตายนะผมตีว่าตอนนี้ mission คือผมกินตัวนี้ฟรีแล้วผมชนะ อ๋อกินสองเลยนี่ อืม interesting นะ ถ้ามามาเดือกินเบี้ย ผมมาก็ เขาจะกินสองไงซึ่งผมจะไม่ดี ผมต้องเอาความเร็วเข้าสู้แล้ว นี่แต้มนี้แต้มไม่คาดฝัน ผมขายเม็ดเลยเม็ดมันช้านักใช่ไหม เอาสิ ผมไม่เอาเม็ดละผมเอาความเร็ว เรามีตัวเนี่ยมันดีตรงที่ว่า เราเปลี่ยนได้ไงเราจะเปลี่ยนเป็นความเร็วก็ได้เปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้แต่ต้องมีไว้ก่อน แล้วค่อยเส้นนะ มันเม็ดตัวนี้ช้าผมจะเอาความเร็วเข้าเข้าโจมตี นั่นที่ผมว่าเขาคาดไม่ถึง ขายเม็ดเลย แล้วก็เข้าโจมตีหนักๆเลยนะครับ ขอหนักๆกดเข้าไป ไหลอ่ะ ไม่ดี เจอกินเลยมั้งเนี่ยถ้าถ้าไหลนี่ใส่กินเลย แล้วก็ถ้ามาไปก็ไม่มัน ตียังไงดีให้มันหนักๆนี่อ่ะนี่แหละของหนัก เรือกดนี่ เพราะเม็ดเขาอยากเข้ามานี่ไง เราเดินแบบไม่ best move มั้งนะแต่ว่า แต่ว่ารับรองได้ว่า ตีหนักสะใจ I don't care about any about best move นะ I care about ความมันนะ เราแคร์ความตีหนักนะ ผมว่าไม่แพ้แต้มที่ผมเดินอ่ะมันอาจจะลดความเป็นต่อแต่ว่าแต่มันหายากไงมันก็นี่แหละมันถึงเป็นกีฬาไงเพราะมันเพราะเราไม่จำเป็นต้องเดิน best move ก็ได้ เอาม้ากินเข้าไปอ่ะเป็นลูกคาดอ่ะ เป็นไง ฮะ ดูดี เบี้ยกินก็ดีเบี้ยกินนี่ก็ดูแน่น ถ้าม้ากินนี่อาจจะเจอม้ามาไล่เรือ เรือกินเม็ดมันก็มันก็เบา ม้าขึ้นม้า ม้าขึ้นม้าไล่
อืม
ม้าขึ้นม้าไล่ ม้าไล่เรือกินเบี้ยลุกขุนขึ้น เรือกินม้าลุกขุนกินเรือเรือออก ไม่ชนะเบี้ยกินเบี้ย ม้าถอยไปกัน นี่ไม่ต้องเข้ามา อืม อืมไม่ดีฮะเดี๋ยวม้าตีสวดไส้แตกเลย เฮ้ย ทำเป็นเล่นไปอันตรายแล้วนั่นนี่ เบี้ยเสริมมากินกินเรือกินไม่ดี ม้าไหล ม้าลง ช้าไปหรือเปล่า อาจจะช้าแต่ไม่แคร์ อืม ม้าตีก็ขึ้นแล้ว สูสีมากเลยนะเพราะเราเดินแต้มถึงเสี่ยงมันๆนะ เดือดเดือดเกมนี้เดือด ใช้โคนสู้ม้าแต่ม้าอยู่อยู่ไกล รับอย่างกับเปิด engine เนี่ยเหนียวจริงๆ ถือว่า defense ดีมากเลยนะถ้าคิดเองเนี่ยถือว่าแบบโอ้โหตั้งรับอย่างกับ ยอดเซียนเลย เรือกินโคน ม้ามาเรือกินโคน เรือตีเข้าไปโป้งหลบเรือกด กินลุกผลลง เรือกินเบี้ย เรือกินเบี้ยขุนลงเฉียงเฉียง ก็ดีนะเลยกินเบี้ยเรา ก็ดูดีอ่ะ อืม หรือเลือกกดดี เลือกกด เลือกมามาปิด มาลุกขุดขึ้นไม่ได้
Hmm.
นะผมทิ้งล่มนะผมใช้วิธีทิ้งล่ม ทิ้งล่มยอมเป็นรองม้าตัวแต่ว่า นี่เลย อยู่กันแบบนี้เลย เบี้ยสู้ม้าไปลอง แต่ไม่แคร์ ตีลุกขุนขึ้น ตีขุนขึ้น ไม่ตาย ตีเรือ ได้แค่เรืออยากได้มากกว่านี้แต่ก็ต้องเอาละ เพราะเราเส้นไปเยอะนะครับเราตีหนักก็จริงแต่ว่า ไม่ตายขึ้นมาเดี๋ยวเรายุ่ง ได้แค่เรือลำเดียว โอ้โหเกมนี้มันจริงนะ ใครได้ดูเกมนี้นี่โชคดีอะ เหมือนดูหนังสงครามอะ ต้องบอกเมื่อ GM เปิด God Mode นะตั้งชื่อคลิปดีกว่า จอมลักไก่เหรอ ไม่ตู้เข้ามานี่ไงล็อกลักไก่ใช่ไหม ถือว่าสู้ดีมากนะคุณจอมลักไก่ โอ้โห คลิปนี้มันมากเลยนะผมว่าสุดๆอะมันมันแน่นอน โอ้ เดือดจริง อย่างแบบ
พวกเขาตามหาชีวิตใหม่
อย่างแบบ
แต่ชีวิตใหม่
อย่างแบบ สูสีอะ อารมณ์แบบว่า แบบ ตอนแรกเหมือนไม่รู้จะเป็นยังไงอะแต่ลองดูสักเกมนะว่าเป็นไง โอ้ อย่างเดือด เดือดมาก มันจะมีคู่เล่นไหมเห็นไหมเพราะเรตติ้งเยอะครับมันหาคู่เล่นยากนะลองไปกดเล่นกระชับมิตรสักหน่อยดีกว่าอ่าโอเค ลองเล่นเล่นกันเผื่อคนที่เข้ามาเล่นแอปนี้ก็มีโอกาสจะสุ่มได้เจอผมนะครับเพราะว่าผมอาจจะกดมั่วๆไป <laughs> คุณเวียนเกิด วิไลเลิศนะครับ อันนี้เบี้ยคู่กลางนะเบี้ยคู่กลางนี่ ตรงกับตำราผมเลยที่กำลังจะออกม้าขวาตีม้าเทียมเบี้ยคู่กลางนะ เมื่อกี้เราได้ตีแบบม้าเทียมไปแล้วเดี๋ยวเรา ซึ่งแบบท่านจะเห็นว่าหนังสงครามเหมือนกันนะคือจริงผมมีล็อกเป็นหนังสงครามทุกอันนะแต่ว่าเดี๋ยวใช้ม้าขวาตีมาดีกว่า จะหาว่าออกตำราดีจริงหรือเปล่า ไม่ยอมเดินแต้มตำรา <laughs> เดี๋ยวเล่นให้ดูนะ แต่คราวนี้ไม่เหมือนเนี่ยเพราะว่าตามหลักตัวคู่กลางโคนเข้าอันนี้โคนมันอย่างเงี้ยโคนที่ไม่ดีนะครับเพราะว่า มันช้า มัน มันมันไม่เข้าสู่ center ที่กินนี่ไม่ใช่แล้วเราจะละเลงหน้าคุณเขาแล้วนะครับเราจะเราจะเราจะเปิด war นะครับเราจะเปิดสงครามแล้ว อืม กินม้าเป็นแท่น นะครับ ไม่กินเรากินเอง นะ คือคู่ต่อสู้เล่นหมากแบบนี้มันก็ได้แลกตัวแต่ว่า ก็เป็นรองไม่ดีสีแดงครับเป็นแท่นแล้วฮะ เราได้เม็ดดินแท่นละ โหต่ออย่างเดียวเลยอ่ะ เบื่อเบื่อ ผม เบื่อเลย มากเลยเราไม่เป็นไร เจอนี่แล้วกันนี่เอา <laughs> หลบหน่อย เดี๋ยวเม็ดไปนะเม็ดตึกเข้าไปกระแทกเข้าไป ต่างคนต่างเสียตาเดินเหมือนกันนะ อืม มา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  ม้าเทียมกับม้าขวา อืม ชนะไหมเนี่ย ตรงเบียดต่อเนี่ย เออตึ๊ดตึ๊ดไม่มีอะไร ไปต่อไปต่อ ไปต่อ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  ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ชิวๆ โอเคเขาจะละเลงตรงนี้ให้มันพัง เราก็ ยันไม่ทิ้งให้โครงมันแข็งแรงไงไม่งั้นเดี๋ยวมายันให้โครงเราพังไงซึ่งไม่ไม่ไม่ เราต้องเก็บความเป็นต่อของเราไว้นะ จริงๆเราสามารถปล่อยก็ได้กินกินกินแล้วเราแทงขึ้นไปข้างบนเนี่ยเราก็ เราก็ยังดีกว่าเพราะว่า โครงเราแน่นกว่าโครงเราไม่แน่น ปุ๊บกลับมาแล้ว นะ อืม แต่เหนียวนะคนนี้ไม่ใช่ว่าตีง่ายนะ คิดนานด้วยคิดละเอียด ถ้าโคนไป หลอยไปแทงไล่ เบี้ยแทงไล่ไม่เปิดปุ๊บเอาเลยมากินก็ขอขอโคนกับเม็ดโคนกับม้าก่อน อืม ถ้าเราเบี้ยล่ะถ้าเราเบี้ยไปเขาเบี้ยทันยัน ไม่ดีกว่า นี่กดเข้าไปเลย ไปไหนครับ ท่านผู้ชม โอเคเขาหลบขุนนะ ไปเขาแทงไม่ได้ละเรือขาดด้านหลังต้องรีบเลย นะตอนแรกผมกลัวยันไงถ้าได้ยันปุ๊บตียาก อันนี้เขาพวกนี้เขายันครับหน้าขุนตัวเองไง โอเคเขาอยากยันแหละ เพราะว่า แหมถ้าแทงไป กินกินโคนทะลักแฮะแหมโคนทะลัก โคนทะลักเลยเหรอ จะไปยืนก่อน นี่เป็นเทคนิคนะใครดูเกมนี้ก็ดีนะเพราะว่าได้เทคนิคในการแบบเขาเรียกว่าหมุนตัว เหมือนเต้นบัลเล่ต์อะ กินกิน เปี้ยง ปิด อืม อยากตีหนักแหละแต่ไม่ยังไม่เห็นแต้มเลย คนคนนี้เหนียวจังฮะ เรตติ้งห้าร้อยแปดสิบจริงด้วยเนี่ยทำไมเก่งจัง เอ้ย อืมฮึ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  เฮ้ยตีไม่เข้าเลยฮะ เหนียวจัด ผมควรทำไงดีอะ ไปเลยดีไหมเนี่ย ไปแล้วกันนะเบื่อแล้วช้า เอาละวัดดวงละ ยังไงเราก็สูงกว่าดีกว่า นี่โอ้โห รู้ละ เธอไม่เอาอะไรเลยนี่แหละปวดกระบาลเสียเวลา เฮ้ยอย่ากิน ช่างมันโคนติดโคนติดละไม่แคร์ละมาผูกละ เรือเราไม่ขาดนะมีม้าผูกไม่กลัว โอ้โหรู้แล้วเขาไม่เสียเวลาคิดในการบุกเลยไงเพราะพวกกะไม่ทำอะไรเลย โอ้นี่มันสุมาอี้ สุมาอี้เมืองไทย ไม่เอาอะไรเลยนะ โอเค ไม่เป็นไรผมแบบว่าอยู่แบบสุมาอี้ไม่ work หรอก ผมเบ้งเขาตีอ่อนเนี่ยเดี๋ยวเราตีหนักกว่า คืออย่างเงี้ยอยู่ก็อยู่ไปเราบีบพื้นที่ เราก็ไม่ต้องแบบพิชิตชัยแบบตีตายอะไรเราก็ไหลของเราไปเรื่อยเอาสิ ไป จนได้ในสุดก็ไหลเข้าไปได้ อืมโคนถอยเป็นเหนียวอีก เม็ดไล่แล้วโคนปัก เม็ดไล่มาแล้วโคนจับก็ดูดีนะเม็ดไล่แล้วโคนจับ แล้วเดี๋ยวโคนไหลปักเข้าไปในกินเบี้ยตัวนี้ เฮ้ยไม่ดีฮะโคนขึ้นก่อนเพราะนี่ม้ามันถอยมานี่ได้มานี่ได้ ต้องโคนขึ้นไปก่อนสิผมเบอร์จริงเลย เออเซ็งเซ็งเซ็งไม่เป็นไรกินตัวนี้กัน หืม กินสิครับแบบนี้รออะไร เฮ้ยเราก็แค่ต่อออกไปตัวสบาย สบายแล้ว หลบมานะชิวๆ ต่อเรือหมดผมก็ชนะนะอันเนี้ย ผมก็พร้อมต่อเรือ ต่อไหมล่ะ
อืม
กินแน่นอนเพราะเขาจะซ้อนเรือ เห็นเห็นตั้งแต่ดาวอังคารแล้ว เทมโปตาเดินฟรี กินเพื่อดูว่าขุนหรือโคนกิน เรือดัดหลังไว้เดี๋ยวม้าตีเข้าไปอีก ต่อเรือใช่ไหม ตีตีตีกินเลย
Look.
นั่นเดี๋ยวเป็นท่องเป็นแท่นเนี้ยเอาออกไปเลยแล้วกัน
Hmm.
อืม ฮะ เป้จังนะคนคนนี้ถือว่าเดินดีนะเนี่ยเดินดีกว่ากว่าเรตติ้งเขาเนี่ยเขาน่าจะยังเล่นน้อยอะถ้าเล่นเยอะใส่เรทเยอะกว่านี้ แทงละเอาเลยกินมาแล้ว แทงเข้าไปก่อน ยึดพื้นที่ เดี๋ยวเรากินเม็ดได้แล้วโคนตะขาบ เรียบร้อย โอ้ เอาจนได้นะ เรียบร้อย โหเราคอมโบเขาตีตีเขาต่อเนื่องเลย กินกินเบี้ย เม็ดกลับไงวะนะถ้ากินถ้ากินนี่กินนี่เม็ดกลับไม่ได้กลับนี่ คนมานี่ กลับได้โอเค เอาแบบนี้แล้วกันเพราะกลับได้ เพราะคนก็กลับไม่ได้เหมือนกันติดเม็ด ติดติด นี่ติดติด อืมอืมอืม ตอนแรกเหนียวมากเลยนะ เดี๋ยวนี้คนเดินหมากรุกเก่งขึ้นเยอะเลยนะครับเนี่ยแต่เราทำช่องมา ถือเป็นเรื่องน่ายินดีนะครับ โอเค ชนะไปได้นะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามให้เพจคุยหมากรุกกับเซียนบอลทางเพจ Facebook แล้วก็ GMwarot ทาง YouTube นะส่วนท่านใดที่สนใจคอร์สเรียนก็สามารถมาสมัครเรียนกับผมได้นะมีทั้งม้าขวาสู้ทุกลูกม้าขวาตีม้าเทียมคู่กลางม้าขวาตีม้าซ้ายและม้าขวาตีเม็ดซ้ายนะครับ ส่วนตำราผมมาตำราหมากรุกไทยตอนนี้ก็ใกล้ออกนะ ชื่อว่าตำราม้าขวาตีม้าเทียมคู่กลางคือบอกเลยของแท้นะของดีเพราะว่าเป็นเล่มที่แบบรวบรวมประสบการณ์ชีวิตเลยแล้วก็ คิดมาใหม่ด้วยนะครับจะมีด้วยกันสองเล่มนะแต่เดี๋ยวจะออกเล่มแรกก่อน แล้วก็ หมากรุกสากลนี้ก็มีนะแต่ว่าผมทำเป็นโรงเรียนกับเพื่อนๆนะครับก็เป็นมีทั้ง อี สี่ หน้า King นะครับ ดี สี่ หน้า Queen นี่เป็นคอร์สเรียนดูย้อนหลังนะรูปเปิดลอนดอนสำหรับหมากขาวแล้วก็ สีดำก็มี King Indian แล้วก็ Sicilian Dragon ประมาณนี้นะครับโอเคครับสวัสดีครับ